ถ้าคนคิดจะเดินทางเส้นใหม่ที่ว่ามรรคนี่นะ ต้องเข้าใจตรงนี้ก่อน นะเอาเป็นว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราใช้ชีวิตของเรามาเนี่ยตั้งแต่เกิดมาเนี่ยถึงวันนี้เนี่ยน่าจะเพียงพอแล้วนะ มันก็ ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านความเป็นโลกมาระดับหนึ่งแล้ว ซึ่งเราไม่เรียนรู้อะไรเลยก็ไม่ใช่ เราผ่านการเรียนรู้ตั้งแต่อนุบาลประถมมัธยมมาเลย นะเรียนรู้หลายๆอย่างที่มนุษย์มี มันน่าจะเพียงพอสำหรับว่ามนุษย์ที่มีแค่นี้หรือ นะ เพราะอะไรเพราะเราจะปล่อยให้อายุมากๆกว่านี้เรียนรู้เนี่ยมันจะเสียเวลา เราก็รู้พอระดับหนึ่งเพราะเวลาที่เหลือเราจะไปทำทางเส้นใหม่ขึ้นมา เราจะตั้งกติกาว่าเอาละโลกคงจะเท่านี้แหละ เราอยากจะรู้ธรรมบ้างละ วันวันหนึ่งเนี่ยจิตของเราอยู่โคจรอยู่ในแค่หัวเท้าเรานะ ห้ามออกจากนี้ เราจะทำเราจะทำสงครามกับทางเส้นเก่า แน่นอนว่าจิตของเราอยู่ทางเส้นเก่ามาก่อน แต่เราจะเดินทางเส้นใหม่จะต้องทำสงครามกับเขา ระหว่างจิตหนึ่งไปทางเส้นเก่าอย่างที่มันเคยเคยไปแต่ทางเส้นใหม่เราจะดึงขึ้นมา ฉะนั้นการที่อบรมมรรคเนี่ยเขาจะทำวิธีนี้ขึ้นมามันไม่เหมือนกันนั่งสมาธิฉะนั้นเราจะเปรียบเทียบว่านั่งสมาธิกับการเจริญมรรคนี้ มันคนละเรื่องเลย อันนั้นนั่งนิ่งนิ่งห้ามคิดอะไรนิ่งนิ่งนิ่งให้มันดิ่งลงไปให้มันรวมตัว แต่มรรคนี่เขาเปลี่ยนเขาพยายามที่จะเปลี่ยนเส้นทางของการเป็นอยู่ ของจิตใหม่ เพราะว่าอยู่ที่เก่าไม่ไหว มันมีแต่กิเลสรุมเร้าเราตลอด นะ เราจะดูอยู่ทางเส้นใหม่บ้างอยู่ที่ใหม่บ้าง และทางเส้นใหม่นี้เป็นทางถูกนะ เราจะรู้ได้ไงว่าถูก ก็ลองลองคิดดูที่ว่าเราเกิดมาทั้งทีเนี่ย เราควรจะรู้จักตัวเองมากกว่าผู้อื่นนะ ไม่ควรจะรู้จักผู้อื่นจนไม่เห็นตัวเองไม่รู้จักตัวเองเลยมันใช่หรือ นะ เหมือนกับเกิดมาเนี่ยเราไม่รู้จักแต่คนอื่นตัวเองไม่สนใจว่าคือใคร คืออะไร ไม่รู้จักคือไม่เอาจิตมารู้จักเลย มันเหมือนว่าชีวิตหนึ่งที่สิ้นไปกับคนอื่น ไม่ได้สิ้นไปเพื่อตัวเองอะไร จนไม่รู้จักตัวเองว่าเขาเราคือใคร รู้แต่ว่าเขาคือใครนั้นรู้จัก มันใช่ไหมชีวิต ฉะนั้นมันก็มองว่าเออมันไม่น่าใช่นะอย่างเงี้ยเรารู้จักคนอื่นเล็กน้อยพอแล้ว รู้จักเรามากกว่าสิมันถึงจะถูกนะนั่นน่ะที่ทางถูกไง เพราะเราเกิดแล้วเราก็ตายมันก็เป็นเรื่องของเราเราจะของเขานี่มันมันเจอกันเฉยๆอ่ะ มันจะอะไรมามักหนาแต่ตอนนี้มันนักหนาเหลือเกินนะ จนที่ว่าไม่สนใจตัวเองจนไม่รู้จักตัวเองเลย นะเราเห็นว่ามันเป็นทางถูก นะคือพยายามที่จะให้คนทุกคนเห็นว่าทางเส้นนี้เป็นทางถูกแล้วก็ทางทุกทุกคนให้เห็นว่าทางเส้นนั้นเป็นทางผิด จะเห็นได้เท่าที่ได้ เห็นได้เท่าที่เราเราพอจะจับประเด็นมาศึกษาค้นคว้าดู นี่คือประการหนึ่งว่าทางเส้นนี้เป็นทางถูก และอีกประการหนึ่งว่า ทางเส้นนี้เนี่ย เราคิดถึงคนคนเดียว กับการคิดถึงคนหลายๆคน อันไหนจะสงบระงับ แน่นอนว่าคิดถึงคนคนเดียวสงบระงับเพราะคนเดียวก็อารมณ์เดียวไง สองคนสามคนสี่คนห้าคนร้อยคนหมื่นคนพันคน มันก็หลายอารมณ์ ฉะนั้นหลายอารมณ์ก็วุ่นวายคนเดียวก็สงบระงับ แสดงว่าสงบระงับเนี่ยเป็นทางถูกเพราะเราจะวุ่นวายมันก็เยอะแล้วอะ ทุกข์จะตายนะมันทุกข์มากกว่าความวุ่นวาย นะ นี่ประการหนึ่งว่า ทางนี้เป็นทางสงบระงับ นะทางนั้นเป็นทางวุ่นวาย ทางเส้นใหม่เป็นทางถูกนั่นเอง นะมันสงบระงับไง แล้วเราคิดถึงคนอื่นเนี่ย นับวันจะราคะโทสะโมหะของเราจะมากขึ้น เหมือนว่ามันมีอยู่แล้วก็เหมือนเพิ่มพูนตลอด จนเราเนี่ยจะล้นปริหมดแล้ว กิเลสของเราจึง มาก นับวันจะมากมากจนไม่มีที่จะเก็บมากจนล้นน่ะ นะ มันเป็นเรื่องที่ว่า อีกหน่อยนะมนุษย์ของเราเนี่ย เขาจะบอกเลยว่า คำสอนพระเจ้าก็กล่าวถึงนะว่า อีกหน่อยมนุษย์ของเราเนี่ยอายุน้อยลงน้อยลงน้อยลงตอนนี้ก็น้อยแล้วนะเกณฑ์ร้อยแต่ไม่ถึงร้อยละ น้อยไปน้อยไปน้อยไปเนี่ยจนถึงอายุสิบปีตาย มันมีถึงขนาดนั้นนะสิบปีก็ตายแล้ว เราเห็นไหมว่าสุนัขก็ดีแมวก็ดีเนี่ย บางครั้งสิบห้าปีของเขานะแก่งักเลยนะสิบปีนี้บางครั้งไม่ถึงนะ ยังมากๆก็สิบห้าปีเขาตายแล้วก็แก่แล้ว เกิดมาในปีเดียวนะผสมพันธุ์ได้แล้วอะนะ เร็วมากอะนะแต่เขาก็ช้าของเขานั่นแหละเขาก็เหมาะควรของเขาแต่เรารู้สึกว่าเขาเร็วแต่ถ้ามาวัดเรานะ ร้อยปีนี่เราร้อยปีเนี่ยเราอายุมันก็ช้าแล้วนะนานแล้วนะแต่เมื่อก็เมื่อเดี๋ยวนี้นะแต่อีกหน่อยสิบปีเนี่ยเขาก็นานเหมือนกัน แสดงว่ามนุษย์เราสิบปีตายเนี่ย สิบปีตายห้าปีแต่งงาน อยู่ห้าปีเองแต่งงานละ สุนัขแมวนี่ปีเดียวนะผสมพันธุ์ได้ละ แต่เราห้าปี แต่งงานแล้วก็อยู่ห้าปีก็ตายละ เชื่อไหมสุขสมัยนั้นน่ะกิเลสมากขนาดตรงนี้ว่า ราคะเนี่ย ไม่มีการบัญญัติว่านี่พ่อเรานี่แม่เรานี่พี่เราน้องสาวเราไม่บัญญัติอ่ะ โอ้ยมันจะเหมือนหมาแมวแล้วเนี่ย มันจัดขนาดที่ว่าไม่บัญญัติแล้วอ่ะ สมัยนี้ยังบัญญัติอยู่เออนี่พี่นะนี่น้องนะเราก็รักเหมือนพี่เหมือนน้องไม่รักเสน่หารัก เพื่อนพี่เหมือนน้องรักเหมือนญาติ สมัยนั้นไม่มีญาติแล้วอ่ะ เขาเรียกว่าราคะเนี่ยสับสนไปเนี่ยเหมือนแพะกับแกะ เหมือนแพะเหมือนแกะ แสดงว่าทุกวันนี้มันก็ยังไม่ถึงแต่มัน ถ้าปล่อยมันคิดไปนะมันจะมากไปถึงจุดนั้นนะ แสดงวันวันหนึ่งเราคิดเนี่ยมันเพิ่ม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 ไปเรื่อยๆสมัยนี้เนี่ย คนเราก็ไม่ค่อยจะนุ่งผ้ากันแล้วนะมันจะเปิดให้เห็นอยู่เลยเลยดูดูสื่อสิ นุ่งนิดนุ่งหน่อยอีกหน่อยจะไม่นุ่งเลยนะดูดูค่อยดูเถอะ มันจะขนาดนั้นนะ นะ มันมากไปเลยๆ ถ้าเราเนี่ยไม่ถ้าเราไม่แก้ทางเส้นนี้นะเราปล่อยให้เดินทางเส้นนั้นนะวันนั้นเราจะไปถึงตรงนั้นนะ เราก็คงจะซ้ำซ้อนเหมือนแพะเหมือนแกะ ไม่บัญญัติว่าพี่เราป้าเราน้องเราพี่สาวเราญาติของเราไม่บัญญัติ โอ้โห นะอันนี้คือราคะโทสะล่ะโทสะนะทุกคนพกอาวุธหมด ไม่พอใจใครฆ่าได้กฎหมาย เห็นชอบ มันเป็นการชอบธรรมสำหรับเขาแล้วก็ไม่พอใจก็ฆ่ากันไป เราก็จะเป็นหนึ่งในนั้นอยู่ในสังคมนั้นเราอยากไปไหมล่ะอย่างนั้นนะ โอ้ ถ้าไม่ไม่ไม่เปลี่ยนทางเส้นใหม่ไปแน่นะ เนี่ยเห็นไหม ไอ้โมหะนี่ไม่ต้องพูดอะหลงไหลเลื่อนลอยไปหมดเลยนะมันก็จะเป็นหลงโลกอะไรแต่ แสดงว่าวันนี้เนี่ยมันจะไปถึงวันนั้นแน่ๆเพราะว่าเราดูใจกันแต่ละวันเนี่ยแต่ละคนเนี่ยแต่ละ เราเราก็เห็นว่ามันมากเรื่อยๆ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  เพราะอะไรยิ่งมากก็ยิ่งคิดยิ่งมากก็ยิ่งคิดคิดไปก็ยิ่งมากเหมือนเพิ่มอ่ะ ถ้างั้นเราเปลี่ยนทางเส้นใหม่จะได้บางลงเบาลงเราจะให้เขาเขาไปก็เรื่องของเขาเราไม่ไปแล้ว นะอันนี้ก็เรียกว่าทางนั้นเป็นทางผิด คืออาตมาก็ยังจะพูดว่าทางนั้นทางผิดทางนี้ทางถูก แต่เมื่อจิตของเรานะอยู่ในหัวเท้าของเราพิจารณาอสุภะของเราอยู่เรื่อยๆราคะเราจะบางลงโทสะเราจะบางลงโมหะเราจะบางลงรู้สึกว่าอืม เราจะไม่ต้องไปสู้เขานั่นเนี่ยไม่สัมสอนกับเขาแล้ว เราบาง มันมันคลายนะมันไม่เพิ่มนะ ฉะนั้นการไม่เพิ่มของกิเลสนั้นเป็นทางถูกการเพิ่มนั้นเป็นทางผิด พยายามจะพรรณนาให้เห็นทางสองเส้นนี้ว่ามันถูกมันผิดยังไง นะ ก็พากันเดินนะมันไม่เหมือนสมาธินะสมาธินิ่งจริงแต่ออกมาทางเส้นเก่าอยู่แล้ว เขาจะเป็นทางเส้นใหม่เขาไม่เปลี่ยนทาง เขาไม่เปลี่ยนทางเขาก็ไม่มีมรรคนั่นเอง เขาไม่รู้จักมรรคนั่นเองนะจึงว่าว่าให้เห็นความสำคัญว่ามรรคเนี่ยมันมีความสำคัญ เพราะว่าพระยาเจ้าเนี่ยท่านเกิดจากมรรค ถ้าไม่มีมรรคเนี่ยมันเกิด ถือกำเนิดไปได้ ฉะนั้นเราเห็นว่าที่พูดมาเนี่ยก็เห็นว่าทางเส้นเก่าสมควรแล้วที่จะปิด เราเดินทางเส้นเก่ามานาน เราเปลี่ยนบรรยากาศทางเส้นใหม่บ้างสินะ ทางเส้นใหม่เนี่ย ก็คงจะพูดถึงลักษณะว่าทางเส้นใหม่นี้เป็นทางถูก เพราะทำแล้วกิเลสเราจะลดลงลดลงและต่อไปเราจะไม่ต้องไปฆ่ากันในสมัยนั้น นะ สมัยนั้น อันนี้ก็เห็นว่ามรรคเนี่ยเราจะต้องพาจิตเราไปทางอีกเส้นใหม่นี่ เส้นใหม่ก็คือเอาจิตท่องเที่ยวอยู่ใน กายนครนี้ นครนี้คือกาย ไม่ท่องเที่ยวอยู่ในที่อื่น จัดกรอบจัดระเบียบจัดอาณาเขตไว้ว่าจิตเราอยู่ในอาณาเขตนี้เท่านี้นะวางกรอบไว้เลยเจ้าจะออกนอกกรอบนี้ข้าไม่ยอม เวลาออกไปข้าจะดึงกลับมาให้อยู่กรอบนี้ให้ได้ อันนี้สงครามก็เลยเกิดขึ้นก็กลายเป็นความเพียรสี่ประการนั้น หนึ่งเราต้องการตัดจิตของเรานั้นไม่ให้ไปหาใครทั้งหมดเพราะมันไปคือไปทางโลก แต่นักปฏิบัติก็ยอมรับนะว่าเวลาตัดนะจิตมันโหยหาอาวรณ์เหลือเกินนะ โหยหาอาวรณ์หิวกระหายที่จะไป เพราะอะไรเพราะมันเคยไป เหมือนผึ้งที่ไปหาดอกไม้มันเคยลิ้มรสมันเคยกลิ่นหอมมันเคย ได้น้ำหวานมามันไม่ให้ไปมันโหยหาอาวรณ์ ฉะนั้นเราอย่าใจอ่อน เราจะข่มใจ ข่มเราด้วยตบะ ตบะก็หมายถึงความเพียรของเราที่กำลังจะทำ ด้วยอำนาจของความเพียร นักปฏิบัติต้องหัดใจว่าเราต้องข่มใจตัวเองนะ ที่ผ่านมาเราไม่ค่อยข่ม เรามักจะตามใจ แล้วตามแล้วเป็นไงเละ ทุกวันนี้เละหมดเลยตามแล้วแหละ ฉะนั้นตามใจ มันเละ ข่มใจเพื่อจะได้ดี เราก็ต้องทำ ขออย่างเดียวเนี่ยขออย่าตามใจ นะ อันนี้ก็คือว่าคนใหม่ๆนะ ใจของเรามันผูกพันกับโลกเยอะมันดึงมาแล้วมันมันห่วงเนี่ยมันห่วงมันอาวรณ์มันอะไรอาวรณ์ตลอดเลยนั่นคือนิสัยของมันแหละ นะ มันจะไม่ให้มันห่วงหาเลยเพราะมันเคยอยู่เคยกินเคยอยู่ตรงนั้นมานาน เพื่อห้ามพึ่งไม่ให้หาดอกไม้เนี่ยโอ้โหมันจะใจจะวายตายนะ มันไปแล้วมันก็ได้ทุกอย่างแหละแต่เราไม่ให้มันไป นะ มันชอบของมัน นะ มันจะมากเนี่ยกิเลสมันจะมากนี่ก็เรามากแล้วนะตอนนี้เราก็มากแล้วจะให้ไปถึงยุคนั้นเลย ไปแน่ถ้าไม่ทำ <laughs> ตอนนี้เกินต่ำกว่าร้อยแล้วนะมันจะไปหาเลขสิบแล้วนะตอนนี้ ลดลงเรื่อยๆนะ อันนี้เราก็มาคิดว่า หนึ่งความเพียรของเราเนี่ยจะต้อง ตัดจิตของเราไม่ให้ไปเมื่อไม่ไปแล้วมันก็ห่วงหาอาวรณ์เราจะข่มมัน เหมือนข่มช้างด้วยของ ข่มหน่อย ใจแข็งหน่อย บางครั้งก็ใจแข็งแต่ใจอ่อนเหมือนกันนะมันเขาเรียกว่าปากกล้าจะขาชันสั่นเหมือนกัน นะแต่ก็ยอมรับว่าข่มยากอยู่นะแต่ก็ข่ม นะนักปฏิบัติต้องต้องเปลี่ยนนิสัยใหม่ หัดข่มซะบ้าง ตามใจมาเยอะแล้ว นะ สองเราจะนำจิตของเรานั้นมามองให้ตัวเราให้เห็นเพราะที่ผ่านมาจิตเราเห็นคนอื่นตลอด เห็นด้วยการรับรู้ทั้งหก นะการรับรู้ทั้งหกของเราก็คือว่ารับรู้ทางตาเรียกว่าจักขุวิญญาณ รับรู้ทางหูโสตฆานะชิวหากายมโน สุดท้ายไปรวมที่มโน แสดงว่าจิตของเรา เห็นแต่คนอื่นตลอด แต่ไม่เห็นตัวเองเลย และเราจะเห็นตัวเองได้อย่างไร เห็นที่แรกเราไม่เห็นเลยมืดตึ๊ดตื้อมองอะไรไม่เห็นเลยเราจะเห็นด้วยการสมมุติก่อน นะนักปฏิบัติต้องเข้าใจคำว่าสมมุติ สมมุติเอามันจะไม่เห็นหรอกสมมุติเอาสมมุติเอาเราเน่านะสมมติเราเป็นหนอนนะมันก็จะเห็นตามนั้น เห็นจริงยังไม่เห็นเห็นสมมุติพอได้นะมันจะเป็นไงเพราะจิตมันมันสมมุติอะไรมันก็ได้ใช่ไหม สมมุติอะไรมันก็ได้เพราะมันจิตมันสร้างสามารถจะสร้างภาพตามที่เราต้องการสมมุติอะไร นะมันก็เป็นได้หมดแหละนะเพราะว่าจิตมีธรรมชาตินี้อยู่ นะ สมมติตัวเองเน่านะมันก็เน่าสมมติจะเป็นหนอนก็เป็นหนอนลองทำดูนะพอนึกอย่างนี้เราไม่เคยเลยในชีวิต ไอ้สิ่งที่เคยเนี่ยไม่ต้องไอ้สิ่งที่ไม่เคยจะทำ มันต้องตรงข้ามอย่างนี้ มันจะต้องตรงข้ามอย่างนี้นะมรรคก็คือการการเดินทางที่ตรงข้าม เราจะเราให้เห็นตัวเองเนี่ยเป็นอสุภะอยู่เสมอเห็นความปฏิกูลในตัวเองอยู่เสมอเห็นความไม่เที่ยงว่าจะต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายอยู่เสมอนึกแต่เรื่องตาย เพราะอะไรเพราะเราคิดถึงคนอื่นนึกแต่เรื่องเป็น อยากได้อยากมีอยากเป็น แต่อันนี้นึกเรื่องตาย เราจะคิด เหมือนชาวโลกจิตก็จะไปทางโลกทันทีคิดทางธรรมก็จะไปทางธรรมทันที เอาเป็นว่าความคิดนี้เป็นความคิดที่ชาวโลกไม่คิดกันเลยเราจะคิด สิ่งใดที่ชาวโลกเขาคิดเราจะไม่คิดอย่างนี้เลยนะ เพราะทางต้องตรงข้ามกันไง ชาวโลกเขาคิดแต่คนอื่นคิดถึงเรื่องราคะโทสะโมหะเราจะไม่คิดเราจะคิดแต่เรื่องอสุภะคิดถึงตัวเองอย่างเดียวอย่างเงี้ย ให้มันย้อนสอนให้ได้ให้ตรงข้ามให้ได้ ประการที่สามนี้ความเพียรของเราก็คือว่าเราเห็นตัวเองด้วยอุบายใดๆ เห็นด้วยสมมุติก็ช่างเถอะนะ เราจะรักษาอุบายนั้นเป็นเครื่องอยู่ เราขออยู่กับตัวเองบ้างเพราะเกิดมาไม่เคยอยู่กับตัวเองเลยไม่เคยเห็นตัวเองด้วย บางครั้งคนทำใหม่ๆนะเห็นตัวเองร้องไห้ออกมาเลยนะน้ำตาไหลออกมาเลย นี่เพิ่งเราจะมารู้จักตัวเองตรงนี้หรือ เราเกิดมาเท่าไหร่เนี่ยเราไม่เคยเห็นตัวเองเห็นแล้วร้องไห้เลย มันทำให้เราเนี่ยโอ้ยลืมตัวเองหมดเลยเป็นห่วงแต่คนอื่น เราเนี่ยเหมือนคนบ้า เอาเขาเป็นยิ่งใหญ่ ไม่เห็นความยิ่งใหญ่ในตัวเองเลย เอาเขาเป็นความสำคัญนะ แล้วเราให้เห็นตัวเองนั่นแหละเป็นเครื่องอยู่ต่อนนี้ไปเราจะอยู่ตรงนี้ เราจะไม่อยู่กับคนอื่นอีกต่อไปแต่ขณะเดียวมันขณะเดียวกันเนี่ยมันเผลอปุ๊บมันก็จะออกหาตัวอื่นปุ๊บเราก็รู้ตัวก็ดึงกลับซะ มันต้องเผลออยู่แล้วแหละมันมันเราเราตั้งใจไว้ก่อนว่าไม่ให้ไปแต่มันก็แอบไปเลยนะ แต่เราก็ดึงกลับเลย การทำอย่างนี้เป็นสงครามกัน นะระหว่างจิตหนึ่งจะไปตามโลกจิตหนึ่งจะดึงมาทางธรรม เราจะให้จิตของเรามาอยู่ทางธรรมให้มากที่สุด นะ ทั้งกลางวันกลางคืนยืนเดินนั่งนอนเราจะเห็นตัวเองแล้วก็อยู่กับตัวเองตลอดเวลา การอยู่ตัวเองมีความสุขชนิดหนึ่งเกิดขึ้น รู้สึกว่าเราอยู่กับตัวเองเนี่ยรู้สึกจิตมันเย็น มันสบายมีความสุขที่ไม่เคยเจอมาก่อน มันก็เลยว่าแทนที่เราจะหนีความสุขข้างนอกสุขแบบโลกโลกสุขแบบกาม เรามาเจอความสุขอีกชนิดหนึ่งที่ไม่ใช่กาม เป็นความสุขทดแทน แน่ละคนเราทุกคนเนี่ยเราติดสุขในกามอยู่แต่เมื่อเราเนี่ยเปลี่ยนทางใหม่ ทางใหม่ไม่มีความสุขเลย มันก็ทำให้เราอยู่ได้ได้ยากใช่ไหมล่ะเราก็จะหล่นไปที่ ไปทางเก่าเพราะทางเก่ามันสุขนะทางใหม่จืดชืดเหลือเกินไม่รู้ไม่มีอะไรดีเลยไม่มีแต่ความสุขเลยมีแต่ความจืดชืดคนเรามันก็เซ็งเซ็งแล้วก็จะกลับไปทางเก่าอีก แต่ทีนี้เรามาพบทางใหม่เนี่ยมีความสุข ไม่ใช่สุข แบบที่เราเคยมีมาก่อน สุขนั้นก็เรียกว่าสุขบนเนื้อหนังของตนเอง เราเพิ่งจะรู้นี่เองว่าเนื้อหนังของเรานั้นก็สุขได้ เมื่อก่อนเราคิดเสมอว่า สุขเหล่านี้เนี่ยเราต้องวิ่งหาเนื้อหนังคนอื่นเท่านั้นแหละ เพราะเนื้อหนังเขานั่นแหละจะเป็นความสุขของเรา เราก็วิ่งกันขวักไขว่ไปหมดนั่นคือเมื่อก่อนเรามีกิเลสเราให้ความสำคัญว่าเนื้อหนังเขาเท่านั้นที่จะนำความสุขมาให้แก่ตน เราจึงวิ่งไป อันนั้นก็เรียกว่าสุขแบบกามสุข แต่เมื่ออริยมรรคมีองค์แปดเนี่ยเป็นทางของพระเจ้าเราก็อยากจะเดินทางตามท่านเพราะเดินทางโลกมามากแล้ว เราก็มาพบความสุขอันชนิดหนึ่ง ความสุขนั้นคือเนื้อหนังของเรานี่เอง นำความสุขมาให้ เราไม่นึกเลยว่าเนื้อหนังของเราจะมีความสุข ความสุขชนิดนี้แหละจะเป็นความสุขทดแทนความสุขที่เราสละไป เราสละความสุขนั้นก็คือกามนั้นออกไปซะแล้วก็ให้เราเนี่ยพอกพูนความสุขนี้ ความสุขบนเนื้อหนังเราให้มากขึ้น ใหม่ๆความสุขบนเนื้อหนังของเรานั้นน้อยอยู่เราก็ยังสู้ความสุขบนเนื้อหนังเขาไม่ได้ นะ นักปฏิบัติก็ต้องอดใจหน่อย เพราะ ความสุขบนเนื้อหนังตัวเองเนี่ยยังเล็กน้อยเกินไปแต่ความสุขในกามที่เราคุ้นเคยนั่นแหละมันมากกว่ายังไงน้ำหนักมากก็ยังเอนไปทางนั้นอยู่ นักปฏิบัติก็ต้องระวังหน่อยว่า เรารู้นะว่าเนื้อหนังเราสุขนะแต่ยังไงก็ยังหาเขาอยู่นั่นแหละแสดงว่าใจมันน่ะ มีกามมากแต่แต่เนคเนื้อหนังเราเนี่ยเขาเรียกว่าเนคขมสุขนะ มันยังน้อยอยู่มันยังไม่พอที่จะไปต่อสู้ได้ แต่ให้เราเพาะบ่มไปก่อน นะ เมื่อเราทำไปแล้วทำไปแล้วเนี่ยเช่นว่าเนื้อหนังของเราเนี่ยเห็นตัวเอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แสดงว่า เราก็ยังดีเนื้อหนังผู้อื่น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นยี่สิบสู้แปดสิบก็ยังไม่ก็ได้ นะแต่ก็ระวังไว้ก่อน ต่อมาเนี่ยเนื้อหนังของเราเนี่ยขึ้นมาสามสิบอันนั้นก็เหลือเจ็ดสิบ อย่างเงี้ยกามก็เหลือเจ็ดสิบ ต่อมาเราสี่สิบเขาก็เหลือหกสิบ เห็นไหมมันจะลดไปอย่างเงี้ยแล้วก็เพิ่มทางเรา เราก็เริ่ม ไม่หนักใจเท่าไหร่ละนะ ต่อมาเนี่ยเห็นตัวเองห้าสิบเหลือเขาอีกห้าสิบมันก็ยังขานกันอยู่ ต่อมาเนี่ยเราเห็นตัวเอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เขาก็ลดลงละ สามสิบ สี่สิบ ซึ่งเล็กน้อยละ แสดงว่าเราไม่เคยเห็นว่า เนื้อหนังของเรานี้ใหญ่กว่า เนื้อหนังของเขา สามสิบ สี่สิบ เอง ความยินดีนะมันมันมันเหมือนเราเรามองเปอร์เซ็นต์อะความยินดีบนเนื้อหนังเขาเนี่ย ต่อมาเนี่ยเราเห็นตัวเองเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ความเนื้อหนังเนื้อหนังของเขาก็ หมดสภาพเลย ตอนนี้ไปเรายินดีในเนกขมสุขบนเนื้อหนังของเรานั้นมากที่สุดจนไม่เห็นว่ากามนั้นจะดีอะไรเลย เราไม่หวนกลับไปอีกแล้ว เพราะอะไรเพราะเราเห็นตัวเองเนี่ย มีความสุขมากบนเนื้อหนังเราแล้วก็เห็นความสุขนั้นเนี่ยบนในสิ่งปฏิกูลของเรา เรามีความสุขด้วยแต่เราก็เห็นตัวเองเนี่ยมีแต่ของมีแต่เลือดมีแต่เนื้อมีแต่ตับไตไส้พุงมีแต่น้ำเลือดน้ำเหลืองแต่มันก็เป็นความสุขนะ แต่ความสุขนั้นบนของเน่าๆเหล่านี้เอง ปรากฏว่า เนื้อหนังของเราชนะ เชื่อไหมว่าเราอยู่บนเนื้อหนังของเราเนี่ยสุขมากและชนะ แต่ขณะเดียวกันเราก็รู้นะว่าเราอยู่เนื้อหนังของเรามีความสุขมาก แต่เราก็ไม่ยินดีในตัวเอง เพราะอะไรเพราะเรารู้ว่าไอ้สุขเนี้ยมันก็บนของเน่าๆนี่เอง แต่ถึงจะอยู่เน่าแต่ก็มีความสุขแต่ดีกว่าเน่าคนอื่น เน่าตัวเองขอเป็นคนสุดท้ายก็แล้วกัน แล้วเราจะอยู่ไปแล้วจะทิ้งวันตายนั้น แต่คนอื่นเราทิ้งตอนนี้เลย ทิ้งตอนไม่ตายเลย นี่คือการย้ายจิตออกมาจากคนอื่นได้สำเร็จ การโหยหาการหิวกระหายเรื่องกามไม่มีอีกต่อไป ฉะนั้นจึงว่าเราเปลี่ยนความสุขบนเนื้อหนังเขามาเป็นเนื้อหนังของเราให้ได้ก่อน นี่คือการเดินทางเส้นใหม่ ปรากฏว่าเราเดินทางมาเส้นใหม่เนี่ยเราทำต่อสู้มาตลอดจนถึงว่ามาถึงตรงนี้เราชัยชนะแล้วนะ ปรากฏว่าจิตของเราไม่เคยออกไปอีกเลย